สวัสดีครับท่านผู้ชมพานุพงษ์ชำนาญพงศ์ครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเดอะกาวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิร้านอาหาร Q Restaurant นะครับบรรยากาศหน้าร้านน่ารักมากเลยครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านด้านในกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย
สวัสดีครับพี่ป๊อปยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหาร
สวัสดีครับ
The Ground Steakhouse นะครับผมเบนซ์นะครับเรียกง่ายๆน้องเบนซ์นะครับเป็นผู้จัดการร้านอาหาร The Ground Steakhouse นะครับก่อนอื่นเลยพี่ป๊อปเราต้องทำตามมาตรการ DMHTT นะครับขั้นตอนแรกเลยรบกวนพี่ป๊อปสแกน
ได้
QR Code ไทยชนะก่อนเลยนะครับ
อ๋อโอเค
ครับพี่ป๊อปหลังจากที่ได้ทำตามมาตรการการตรวจคัดกรองเบื้องต้นของทางร้านแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญพี่ป๊อปเข้าไปด้านในเลยนะครับ
เชิญเลยครับ
พี่ป๊อปครับเดินทางมาเหนื่อยๆทางร้านขอต้อนรับด้วยเครื่องดื่มสูตรพิเศษของทางร้านนะครับน้ำมะขามอินทรีย์ครับเป็น Welcome Drink สำหรับวันนี้นะครับ
อืมชื่นใจจริงเลยครับน้ำมะขามอินทรีย์ ทีนี้พี่ก็อยากทราบความเป็นมาของร้านอาหารเดอะกราวด์นะครับ เปิดมาแล้วกี่ปีครับ
The Ground Steakhouse นะครับ เริ่มแรกเลยก็คือเอาชื่อก่อนละกันครับพี่ป๊อปผมและคุณนิวคือเจ้าของร้านนะครับก็คือมีโอกาสได้ไปทำงานแล้วก็เรียนด้วยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียมาแล้วก็อยากกลับมาที่บ้านเกิดของตัวเองก็คือจังหวัดชัยภูมินี่แหละครับดังนั้น The Ground เนี่ยในความหมายเนี่ยจะหมายถึงพื้นดินที่เกิด
ครับ ครับอืม อ๋อ
นะครับ ก็เลยได้เป็นชื่อ The Ground Steakhouse นะครับ
แล้วแนวคิดการตกแต่งร้านนะครับได้แนวคิดอย่างไรหรือได้แนวคิดจากทางต่างประเทศมา
ก็มีส่วนครับมีส่วนเพราะว่าการตกแต่งร้านเนี่ยเราก็อาศัยความง่ายๆก่อนทุกอย่างก็จะให้ออกเป็นไม้ก็จะได้แนวธรรมชาติไปด้วยนั่นแหละครับ
เป็นไอเดีย อืม และทีเนี้ยการเข้าร่วมโครงการ Q Restaurant เนี่ยครับเข้ามาแล้วกี่ปีแล้วก็เหตุผลที่เข้าร่วมโครงการนะครับ
ทางร้าน The Ground Steakhouse ได้รับการรับรองเป็น Q Restaurant เนี่ยปี 2563 ครับที่มาเนี่ยก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณพี่ป๊อปนี่แหละครับที่ได้เข้ามาให้คำแนะนำก่อนช่วยให้ทางร้านเนี่ยได้รับการรับรองเป็น
อืม
Q Restaurant ครับ
ทางร้านเนี่ยครับมีการคัดสรรหรือเลือกวัตถุดิบเนี่ยมีการเลือกสรรจากแหล่งไหนบ้าง
เป็นผักเนี่ยทางร้านก็จะเลือกผักที่ได้รับรองจากกรมวิชาการเกษตรหรือว่าสังเกตง่ายๆเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ Q หรือว่า Q Product อย่างเงี้ยอยู่
อา
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยทางร้านก็จะช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับการรับรอง Q Product แล้วก็ในส่วนของเนื้อสัตว์นะครับเนื้อสัตว์ทางร้านก็จะต้องเลือกสรรที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์เพื่อเป็นการการันตีว่าสินค้าที่ทางร้านนำมาให้กับลูกค้าเนี่ยจะปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับ แล้วทีเนี้ยวิธีการเก็บรักษาวัตถุดิบเหรอครับของร้าน The Ground Steakhouse นะครับมีวิธีการอย่างไร
จำพวกผักเนี่ยก็คือทางร้านจำเป็นที่ต้องเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจำพวกเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็จะต้องอยู่ในภาชนะที่ปกปิดมิดชิดแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นตลอดเวลา
แล้ววันนี้ทางร้าน The Ground Steakhouse เนี่ยมีเมนูอะไรที่จะมาสาธิตหรือว่ามาแนะนำให้กับทางท่านผู้ชมได้ชมกันครับวันนี้
วัน ทางร้านจะเลือกเป็นซีซ่าสลัด
อ๋อซีซ่าสลัด
ซึ่งเป็นเมนูที่สลัดที่ขายดี
โอ้น่าทานมากเลยเนาะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูการสาธิตกันเลยไหมครับ
ได้เลยครับพี่ป๊อป เอาละครับพี่ป๊อป5เมนูครับที่เป็นเมนูแนะนำของทางร้านแล้วก็ถือว่าเป็นเมนูที่ขายดีของทางร้านนะครับ
อื ม ถ้างั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่านะครับ
ได้เลยครับงั้นเริ่มต้นจากเมนูแรกสเต็กเนื้อที่โบนสเต็กนะครับย่างความสุกแบบปานกลางหรือว่าแบบ
ดูจาก
medium ของทางร้านนะครับเครื่องเคียงก็จะมีสลัดผักรวม
อือฮึ อืม
ราดด้วยน้ำเกรวี่ซึ่งเป็นน้ำเกรวี่ก็คือเป็นสูตรของทางร้านเองทางร้านทำเองนะครับ
ใช่ไหมครับ อืม อืม เนื้อนี่ละลายในปากเลย แล้วเมนูต่อไปล่ะครับ
งั้นลองเป็นสปาเกตตี้ดีไหมครับพี่ป๊อป
อ่าได้ครับ
สปาเกตตี้นี้ทางร้านจะใช้เป็นเส้นหมึกดำนะครับคำว่าหมึกดำเนี่ย
อืม
ทำให้เส้นมีสีดำเพราะว่าจะมีส่วนประกอบของหมึกของปลาหมึกนะครับ
อืม
นำเข้าจากประเทศอิตาลี สุขภาพด้วย
อร่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเส้นเหนียวนุ่มดีมากเลย อืม
เมนูต่อไปเลยไหมครับ
อืม นี่ต่อไปเลยครับ
นำเสนอผักขมอบชีสดีกว่าครับผักขมอบชีสตัวนี้ทางร้านจะใช้ชีสมอสซาเรลล่าชีสนะครับเป็นชีสที่นำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับ
กลิ่นนี้ละมุนมาก หอม ถ้าผู้ชมอยู่ใกล้ๆนะครับมาเลยนะครับอร่อยมากเลยร้านนี้ อืม
แล้วก็เดี๋ยวเมนูต่อไปนะครับ signature ของที่ร้านยำชวานะครับยำชวาของทางร้านเนี่ยจะมีส่วนประกอบของหมูกุ้งปลาหมึกยำรวมกันนะครับทานคู่กับผักทอดกรอบหรือเทมปุระผักนะครับ
อือฮึ อืม
ใช่ไหมครับ
กรอบอร่อยมากเลย รสชาติละมุนเมนูต่อไปเลยดีกว่านะครับ
ซีซ่าสลัดเป็นเมนูสุดท้ายที่เชฟได้ทดสอบนะครับ
อือฮึ อืม อร่อยทุกเมนูเลยนะครับเนี่ยวัตถุดิบก็
ขอบคุณครับ
สดใหม่เนาะกรอบหวาน
จำเป็นครับวัตถุดิบนี้เป็นส่วนสำคัญเลย
ในการเข้าร่วมโครงการของ Q Restaurant เนี่ยแล้วได้อะไรจากโครงการนี้บ้างครับ
ทางร้านก็จะได้คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพให้กับผู้บริโภคนะครับลูกค้าจะได้มั่นใจในการมาทานอาหารที่ร้านครับเมื่อลูกค้าได้เห็นสัญลักษณ์ Q Restaurant ลูกค้ามีความมั่นใจอยู่แล้วลูกค้าก็ยิ่งมั่นใจขึ้นเพราะว่ามีการรับรองด้วยอันนี้คือที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการ Q Restaurant ของทางร้านครับ
ทีนี้ก็อยากให้ทางเจ้าของร้านนะครับให้ฝากร้านนะครับว่าช่องทางไหนที่สามารถมาที่ทานอาหารที่ร้าน The Ground Steak House ได้นะครับมีวิธีการอย่างไรหรือช่องการติดต่อจองโต๊ะอย่างเงี้ยล่วงหน้า
ทางร้านมีเพจ Facebook ของทางร้านนะครับพิมพ์คำว่า The Ground Steakhouse ภาษาอังกฤษได้เลยนะครับแล้วก็ที่ตั้งของทางร้านเนี่ยจุดสังเกตง่ายๆเลยอยู่ถนนนิเวศรัตน์นะครับตรงข้ามกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดชัยภูมิหรือตรงข้ามปั๊มปตท.นะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับโทรมาได้ที่
อืม อืม
0985867038 นะครับ
วันนี้ทางทีมงานก็ต้องขอขอบคุณร้าน The Ground Steak House นะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับในการถ่ายทำในวันนี้นะครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณครับ อร่อยปลอดภัยมั่นใจ
อร่อยปลอดภัยมั่นใจ Q Restaurant
Q Restaurant